こんにちは。สวัสดีค่ะ เรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองใช้หนังสืออะไรดี เป็นคำถามยอดฮิตติดอันดับเลยนะคะ วันนี้ aoysensei ก็จะมาแนะนำหนังสือนะคะ แล้วก็วิธีการเรียนภาษาญี่ปุ่นด้วยตัวเองค่ะ
ก่อนอื่นต้องถามตัวเองก่อนเลยนะคะว่าเราจะเรียนภาษาญี่ปุ่นไปเพื่ออะไรนะคะ จะเรียนถึงขนาดไหน บางคนอาจจะบอกว่าเออยังไม่อยากฝึกยังยังไม่อยากฝึกอ่านเขียนนะคะ อยากจะเอาประโยคสำเร็จรูปเนี่ยไปใช้พูดได้เลย อย่างเช่นอ่ะเดือนหน้าจะไปเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยหรือว่าอยู่ดีๆที่ทำงานของเราก็ทำงานเอ่อที่เกี่ยวข้องกับชาวญี่ปุ่นเนาะ หนังสือคู่มือพวกนี้เนี่ยค่ะ ส่วนมากมันจะมีเสียงอ่านกำกับไว้ เวลาเรานำไปใช้ก็นำพวกคำทักทายหรือคำศัพท์อะไรเงี้ยไปใช้พูดสื่อสาร สำหรับคนที่ตั้งใจจะเรียนตั้งแต่พื้นฐานเลยนะคะ เรียนการอ่านการเขียนตัวอักษร เรียนการออกเสียงที่ถูกต้อง แนะนำให้ใช้ตำราเรียนนะคะ ที่มันมาเป็นชุดๆ อย่าง อ่า อันนี้ก็แนะนำมินาโนะนิฮงโกะนะคะ ชุดหนึ่งก็จะมีสี่เล่มนะคะ เรียนเล่มหนึ่งเสร็จแล้วก็เรียนต่อเล่มสองนะคะ แล้วก็เรียนต่อเล่มต่อๆไปเรื่อยๆ ถ้าเราเรียนแบบนี้เรียนให้จบไปเป็นบทเรียนบทเรียนนะคะ ก็จะทำให้เราเรียนรู้ภาษาญี่ปุ่นได้อย่างมีระบบมากกว่าค่ะ พอได้หนังสือมาแล้วนะคะ ทำยังไงเอ่ย ก็เปิดนะคะ เปิดอ่านตั้งแต่หน้าแรกเลย หนังสือของสำนักพิมพ์สสทเนี่ยค่ะ จะดีตรงที่ เอ่อ เขาจะมีอธิบายการใช้หนังสือนะคะ ตรงนี้สำคัญ เพราะว่าหลายๆคนเนี่ยอาจจะมองข้าม อาจจะไม่ได้อ่านตรงนี้นะคะ ถ้าเราอ่านแล้วก็ทำความเข้าใจตรงส่วนที่เขาอธิบายหลักการใช้หนังสือเล่มนี้ก่อนนะคะ ก็จะทำให้เราเรียนรู้ได้เข้าใจยิ่งขึ้นเนาะ แล้วก็ที่สำคัญอีกอย่างหนึ่งคือเราต้องดูหน้าสารบัญค่ะ ใช่ ถึงแม้ว่าเราอาจจะยังไม่รู้ว่ามันคืออะไรนะคะ แต่อยากให้เปิดผ่านๆไว้ว่าเออเราจะต้องเรียนเล่มนี้กี่บท เล่มต่อไปอีกกี่บท เราจะต้องเรียนเรื่องอะไรบ้างนะคะ ดูไว้คร่าวๆ เพื่อทำให้เวลาเราเรียนเนี่ยเราจะได้เข้าใจเป็นระบบอะค่ะ หน้านี้ก็สำคัญนะคะ เอ่อ สำหรับผู้เรียนผู้ใช้หนังสือเนี่ยก็ต้องอ่านแล้วก็ทำตามอย่างเคร่งครัดเลยนะ พอพร้อมที่จะเริ่มเรียนนะคะ เราก็แบ่งเวลามาประมาณวันละหนึ่งชั่วโมง สองชั่วโมง หรือมากกว่านั้นก็ได้ พอเปิดหนังสือมานะคะ บทที่หนึ่งหน้าแรกเนี่ยเราจะงงนิดหน่อย เพราะว่ามันเป็นภาษาญี่ปุ่นล้วนเลย อะไรก็ไม่รู้นะคะ ขอให้เปิดข้ามไปก่อนค่ะ ให้เรามาดูที่คำศัพท์ตรงนี้ก่อนนะคะ เปิด ซี ดี นะคะ หาตรงส่วนที่เป็นคำศัพท์เนาะ พอเขาเริ่มพูดเนี่ยเราก็พูดตามออกเสียงตามไปเลยในขณะที่ตาเราก็มองที่ตัวอักษรจะได้
第二言葉言葉
着ます。
จำได้นะคะ
かけます。
生まれます。
埋まります。
コート、
コート、
スーツ、
スーツ、
セー
ー。セーター。
เวลาฝึกออกเสียงตามนะคะ เทคนิคก็คือ เอ่อ เลียนเสียงเลียนแบบให้เขาให้เหมือนเขาได้มากที่สุดอะค่ะ มันจะได้ทำให้เวลาเราฝึกพูดเนี่ย มันจะได้พูดได้คล่องกว่าเนาะ จำคำศัพท์ได้แล้วเนี่ยก็กลับมาดูที่หน้ารูปประโยคนะคะ ระหว่างที่เราอ่านเนี่ย เราจะเปิดซีดีเพื่อฟังแล้วก็ออกเสียงตามไปด้วยในทุกหน้าเลยเนาะ หลังจากนั้นนะคะ ก็ข้ามมาดูที่ไวยากรณ์ ตรงส่วนของไวยากรณ์จะมีอธิบายภาษาไทยไว้อย่างละเอียดค่ะ เราลองใช้เวลานิดนึงทำความเข้าใจในเรื่องของไวยากรณ์นะคะ เสร็จแล้วก็มาดูในส่วนของไควะนะคะ สนทนา ก็พูดมายังไง ซีดีพูดมายังไงให้เราพูดไปเหมือนอย่างนั้นเลยอะค่ะ
あそこにいる人はミラーさんです。
มันจะสนุกตรงนี้นี่แหละ
あそこにいる人はミラーさんです。さん、
ในซีดี
昨日
昨日
เนี่ยจะพูดเร็ว
習ったことは忘れました。
習ったことを忘れました。
นะคะซึ่งก็เป็นสปีดทั่วๆไปของชาวญี่ปุ่นอะเนาะ ถ้าเกิดว่าเราฝึกเรื่อยๆทุกวันทุกวันนะคะ มันจะทำให้เราชินขึ้น ทวนอีกครั้งหนึ่งนะคะ เอ่อ ในแต่ละบทเนี่ยเราจะเริ่มศึกษาจากตรงไหน หนึ่งก็คือจำคำศัพท์ก่อน จำทั้งตัวอักษรการเขียนแล้วก็เสียงของคำศัพท์คำนั้นนะคะ เสร็จแล้วก็ไปดูในเรื่องของรูปประโยค รูปประโยคที่จะต้องเรียนในบทนั้นมีอะไรบ้างนะคะ ก็ดูประโยคตัวอย่างด้วย หลังจากนั้นก็มาทำความเข้าใจไวยากรณ์ ฝึกฟังบทสนทนา อ่านออกเสียงบทสนทนานะคะ แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายอย่าลืม อันนี้ส่วนสำคัญเลยก็คือแบบฝึกหัดนะคะ ทำแบบฝึกหัดแล้วก็ตรวจเช็คเองเพื่อเช็คความเข้าใจของตัวเองอะค่ะว่าเราเข้าใจดีแล้วหรือยัง ส่วนใครที่ยังเขียนตัวอักษรฮิรางานะคาตาคานะไม่เป็นนะคะ แนะนำเป็นหนังสือโคฮารุนะ อันนี้จะมี ซีดี มาให้นะคะ เราเปิด ซีดี ฟังทุกเสียงแล้วก็ออกเสียงตามหัดคัดหัดเขียนทำแบบฝึกหัดอะค่ะ พอคล่องอ่านออกเขียนคำศัพท์ได้ก็เริ่มที่มินนาโนะนิฮงโกะบทที่หนึ่งเลย ส่วนอันนี้นะคะไม่ได้แนะนำเนาะ แต่ว่าจะเอามาอวดให้ดูเฉยๆนะ อันนี้มันเป็นภาษาจีนนะคะ ตอนนั้นไม่อยากลืมภาษาจีนไง ก็เลยพยายามหาหนังสือนะคะ ที่เป็นภาษาจีนไปปักกิ่งพอดีก็เลยได้หนังสือชุดนี้มานะคะ เวลาที่เราเรียนนะคะ ขอให้ เอ่อ ขีดเขียนไปเลยค่ะ ใช้ปากกาสีหรือว่าไฮไลท์นะคะ เอ่อ มันก็จะได้สนุกไปกับการเรียนเนาะ ถ้ามีแบบฝึกหัดมานะคะ แล้วก็ทำแบบฝึกหัด ถ้า เอ่อ ในหนังสือมันเขียนไม่พอก็หาสมุดโน้ตนะคะ อันนี้ เอ่อ สมัย เขียนไว้ไม่รู้กี่ปีมาแล้วนะคะ ตั้งแต่ปี สองพันสิบเอ็ด นะคะ อันนี้ เออ อันนี้ก็ทำไว้นะ จากเรียนจบไปแล้วในแต่ละบทเนี่ยก็มาทำโน้ตนะคะ เป็นหากระดาษมา ใบเล็กๆนะคะ ก็มาสรุปโน้ตเอาไว้ว่าในแต่ละบทเรียนอะไรบ้างเนี่ยค่ะ อันนี้เป็นการ์ดคำศัพท์นะคะ ที่เซทำไว้เล่นกับตัวเองค่ะ อ่านเองนะคะ แล้วก็อ่านออกเสียง แล้วแอบเขียน เอ่อ ความหมายไว้ข้างหลังนะคะ แล้วก็พยายามอ่านจากตัวอักษรคันจิเนาะ ก็ทำมาเป็น ชุดๆ